พามาชม หม่อนมัลเบอรี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ หม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์นี้ต้นนี้ก็คือต้นสูง เอ่อต้นสูงอยู่นะครับ ประมาณอายุประมาณสองปีเนาะสองสามปีประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้คือเขากำลังติดผลอยู่นะครับ ชื่อสายพันธุ์เขาชื่อว่าหม่อนตีนไก่นะครับหม่อนตีนไก่เป็นเป็นชื่อสายพันธุ์ของหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์นี้นะครับ เนื่องจากว่าลักษณะใบของพืช ลักษณะใบของเขาคือเหมือนกับตีนไก่นะครับเห็นไหมครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าหม่อนตีนไก่ ลักษณะลูกผลก็คือขนาดกลางนะครับ คือไม่ยาวไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปก็ประมาณสักหกเซนติเมตรนะครับ ความยาวคือรสรสชาติก็คือหวานนะฮะหวานก็หวานก็คือเป็นเฉพาะตัวของเขานะครับ เพราะว่าหม่อนมัลเบอรี่แต่ละสายพันธุ์นี่คือ หวานความหวานคือจะแตกต่างกัน แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ซึ่งแตกต่างกันนะครับ แต่ว่ากิ่งนี้ก็คือเป็นกิ่งที่ก็ดกพอสมควรเนื่องจากว่าคือเขาอยู่กับ เขาอยู่กันเขาอยู่กับอะไรนะเขาอยู่กับคือแบบช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ฝนฝนชุกฝนเยอะมากเลยปีนี้นะครับ เพราะว่า ฝนเยอะเขาก็เลยได้ความชื้นจากน้ำฝนเขาก็เลยออกลูกเยอะนะครับคุณผู้ชม ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คือหม่อนตีนไก่เดี๋ยวก็ อีกไม่นานก็คือก็ก็สุกสุกเสร็จแล้วก็เก็บได้เลยนะครับคุณผู้ชมลูกค้ารออยู่นะครับ